ทรงกระบอกนะครับ เริ่มจากเส้นแกนแนวตั้ง เส้นแกนแนวนอน แนวนอนด้านบน กะความสูง เช็คให้ด้านซ้ายและด้านขวา ยาวเท่ากันนะครับ โอเคนะครับ โดยประมาณ เมื่อทำจริงต้องวัดให้ละเอียดกว่านี้นะฮะ ต้องยอมเสียเวลา ในการเช็ค เส้นดิ่งเส้นนอน เส้นขนาน หลังจากนั้นเราก็จะมาสร้างวงรีนะครับ เริ่มจากด้านบน สร้างกล่องวงรี อันนี้คือกล่องวงรีด้านบนนะครับ เช็คให้ตรงนี้และตรงนี้เนี่ยเท่ากันนะฮะ แล้วเราก็ทำกล่องวงรีด้านล่าง กล่องวงรีด้านล่างนั้นจะใหญ่กว่าด้านบนเล็กน้อยนะครับ หลังจาก สร้างกล่องวงรีเสร็จแล้วก็ เขียนส่วนโค้งด้านซ้ายและด้านขวา ด้านบนและด้านล่าง รอไว้นะครับ แล้วก็เชื่อมส่วนโค้งเข้าหากัน ได้ข้างบนเสร็จแล้วก็ข้างล่างเหมือนกันนะครับ เครื่องหมายวงเล็บซ้ายขวา บนล่าง เวลาเขียนวงรีพยายามวาดให้เต็มลูกนะครับ เพื่อเช็คส่วนโค้งที่มันสัมผัสกับตัวกล่องนะฮะ ตรวจสอบความถูกต้อง เมื่อได้รูปทรงที่ต้องการแล้วเราก็ลบเส้นที่ไม่เกี่ยวข้องออก อันนี้เราจะแรเงานะครับ เราก็เลยลบเส้นภายใน เคลียร์เส้นให้สะอาด เพราะหลังจากเราแรงเงาเสร็จปุ๊บ มันจะ ลบแทบจะไม่ได้นะครับ ต้องเก็บความเรียบร้อยก่อน เอาละ เหมือนรูปทรงเมื่อสักครู่เราต้องกำหนดทิศทางของแสงก่อน สมมุติว่าแสงมาจากด้านซ้าย บนนะครับ ส่องมาสำหรับ หลักการแรงเงานะฮะ ก็แบ่ง เป็นช่องง่ายๆทั้งหมด 6 ช่องนะครับช่องกลางเบาๆนะฮะ 1 ช่อง ด้านซ้าย 3 ช่อง เท่าๆกัน แล้วตีเป็นเส้นลงมาอย่างนี้นะครับ ด้านขวาก็อีก 3 ช่องเท่าๆกันนะครับ แน่นอนว่า แถบหรือช่องตรงนี้จะใหญ่กว่า ตรงส่วนอื่นนะครับ พอขยับไป ด้านข้างก็จะเล็กลงแล้วก็เล็กลงนะครับ มันจะได้รู้สึกถึงความเป็น3มิติ กำหนด แถบด้านซ้ายสุดเป็นเบอร์1ถัดมาเป็นเบอร์2ถัดมาเป็นเบอร์3ถัดมาเป็นเบอร์4ถัดมาเป็นเบอร์5และอันสุดท้ายเป็นเบอร์4นะครับ นั่นหมายความว่า เบอร์1จะสว่างที่สุด แล้วค่อยเข้มเข้มเข้มพอถึงเบอร์5เข้มสุด พอถัดไปปุ๊บกลายเป็นเบอร์4นะครับไม่ใช่เบอร์6นะฮะเบอร์4เท่ากับด้านซ้ายนี่เองนะฮะ เราทำให้ตรงนี้สว่างขึ้นเพื่อ ให้มันรู้สึกว่ามี reflect หรือว่าแสงสะท้อนจากบรรยากาศเข้าไปนะครับ ข้างบนเป็นเบอร์0ก่อนนะฮะ เอาละหลังจากนั้นเราก็เกลี่ยทั้งหมดโดยเว้นเบอร์1เอาไว้นะครับ เกลี่ยเบาๆคำนึงไว้ว่ารูปทรงของเรานั้นเป็น รูปทรงสีขาวนะครับ เกลี่ยเบาๆจริงๆเส้นแถบเหล่านี้นะฮะเบามากๆเบาจนคนอื่นมองไม่เห็นนะฮะเห็นแค่เราคนเดียวแต่นี้เขียนให้เข้มนิดนึงเพื่อให้ ตอนดูเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับ แต่เวลาทำจริงต้องเบามากๆนะครับต้องลบให้จางที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ให้เราเห็นแค่คนเดียว พอเบอร์2เสร็จปุ๊บต่อไปเราทำเบอร์3แล้วก็เกลี่ยอีกเช่นกันนะครับเกลี่ยเบอร์3ทับเบอร์4เบอร์5ไปเลยนะครับ เลยขอบออกมาช่างมันนะครับ คือสไตล์ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอันนี้ก็จะถนัด stroke ยาวๆนะฮะ แต่ลักษณะ stroke สั้น stroke ยาวก็แล้วแต่รูปทรงแล้วแต่วัตถุด้วยนะครับ เอาละพอเบอร์3เสร็จปุ๊บแล้วก็เบอร์4นะครับ เบอร์4เบอร์4เสร็จแล้ว แล้วก็เบอร์5นะฮะนิดนึง เบอร์4ขวาสุดก็ให้เข้ม เท่าๆกันนะครับ เข้มเท่าๆกัน พอเข้มเท่ากันเสร็จแล้วปุ๊บ เราทำเบอร์5ตรงกลางนะฮะ อันนี้เป็นแบบเกลี่ยทั้งหมดเลยนะฮะ ยังไม่ได้สานเส้นเลย ประมาณนี้นะครับ มันก็จะดูเป็นเหลี่ยมๆนะฮะ เอาละต่อไปก็จะเป็นการสานเส้น แต่ก่อนจะสานเส้นนั้น เราต้อง เก็บความเรียบร้อยก่อนนะครับ ลบเส้นที่มันล้นออกมา ลบเส้นที่มันล้นออกมา ข้างล่างอาจจะปล่อยไว้ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะต้องมีเงาทอดนะฮะสมมุติว่าเก็บความเรียบร้อยซ้ายขวาแล้ว ต่อไป เราจะทำการสานเส้นนะครับ เพื่อเชื่อมให้ทั้ง 6 ช่องเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยสุดท้ายแล้วเนี่ยจะต้องมองไม่เห็นว่ามันเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะฮะ ตอนนี้มันยังดูเป็นสันอยู่ เริ่มจากด้านบนก่อน จำได้ไหมใช่ไหมฮะว่าที่เคยบอกว่าถ้าน้ำหนักใดก็แล้วแต่มันเจอด้านที่สว่างกว่าตัวมันเองนะครับ ตัวมันนั้นจะเข้มกว่าปกติ ดูนะครับ ฝาด้านบน ก็จะเข้มกว่าปกติ พอมาตรงกลางก็จะ ปกตินะฮะ พอมาด้านล่างพื้นสว่างกว่าตัวมันนะฮะ ก็จะเข้มนะครับ ง่ายๆคือเข้มอ่อนเข้ม เพราะตรงกลางมีรีเฟล็กที่แสงสะท้อนจากพื้นส่องขึ้นไปนะครับ พอได้ดังนี้แล้วต่อไปเราเกลี่ยทุกช่อง เชื่อมให้ ทุกอันเนี่ย ประสานกัน หลีตามองนะครับ บริเวณที่ฝาด้านบนก็จะเข้ม กว่าปกติ ทีนี้เส้นที่ใช้นะครับตอนนี้เราเห็นเป็น เส้นตรงใช่ไหมฮะ เส้นตรง 45 องศา บางส่วนเราก็จะมี การพลิกแพลงเล็กน้อยนะครับ เช่นด้านซ้ายนะฮะด้านซ้าย เส้นก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะ โค้ง ส่วนด้านขวาเส้นจะโค้งอีกแบบหนึ่งนะครับ ดูนะครับ ด้านซ้ายเดี๋ยวเน้นเอาไลน์เล็กน้อยนะครับ ฐานล่าง เน้นเข้มนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะได้รู้สึกว่ามีน้ำหนักกดทับ ไปที่พื้น ก็จะเริ่ม สานเส้นโค้งๆด้านซ้ายเล็กน้อย ทำไมต้องทับทำไมไม่ปล่อยขาวทั้งที่มันรับแสงเป็นอย่างนี้ครับซ้ายสุดเนี่ยมันอยู่ไกล นะครับอยู่ไกลอะไรที่อยู่ไกลมันจะค่อยๆค่อยๆหม่นหรือว่าเข้มขึ้น เหมือนกับลูกบาศก์เมื่อสักครู่ รูปนี้สันที่อยู่ด้านหลัง เข้มกว่าสันที่อยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ส่วนโค้งด้านหลัง มันอยู่ไกลออกไปมันก็เลยเข้มขึ้นเล็กน้อย แล้วก็มาสว่าง ตรงนี้เหมือนกับเราถ่ายเซลฟี่ย้อนแสงนะครับมันจะมืดกว่าปกติ กดทับลงมา แล้วก็ค่อยๆกดทับ อย่าเว้นขาวไว้นะฮะที่เราเว้นไว้เมื่อสักครู่สุดท้ายก็ กดทับนิดนึงนะครับ โค้ง พอมาด้านขวาเห็นไหมครับเส้นสันเนี่ยมันจะเข้มไล่มาหาอ่อนตรงนี้นะฮะ แล้วก็ค่อยๆกระจายน้ำหนัก แรงเงา ให้ขอบและน้ำหนักไปด้วยกันนะครับ ส่วนตรงนี้จะเข้มกว่าปกติไหมตอบว่าไม่เข้มนะฮะ มันก็จะตรงข้ามกับด้านซ้าย อะไรที่สีดำเมื่ออยู่ไกลมันจะกลายเป็นสีเทานะฮะ วัตถุสีขาวถ้าอยู่ไกลก็กลายเป็นสีเทาเช่นกันนั่นหมายความว่า มือซ้ายสีขาวมือขวาสีดำเนี่ยนะฮะพอยื่นไปไกลๆสุดท้ายมันจะเป็นสีเทาทั้งคู่นะครับ เหมือนกับเรามอง ใบไม้สีเขียวนะครับพอใบไม้เหล่านั้นมันอยู่ไกลมากๆเหมือนเรามองภูเขาเห็นไหมฮะภูเขากลายเป็นสีฟ้าอมเทา แล้วก็เน้นเส้นเอาไลน์ด้านบนและด้านล่าง เส้นที่อยู่ไกล ด้านขวากับเส้นที่อยู่ไกลด้านซ้ายก็จะไม่เท่ากันนะฮะ กลบด้านหลังเล็กน้อยเพื่อให้รู้สึกว่าตรงนี้ไกลตรงนี้ใกล้ ตกแต่งความเรียบร้อยหรี่ตามองภาพรวม เห็นไหมครับสโตรกสั้นลงแล้วนะฮะ เอาละพอได้ดังนี้ปุ๊บ ต่อไปเราก็จะ ทำเงาตกทอดก่อนทำเงาตกทอดหาเส้นขอบโต๊ะก่อนนะครับ เช็คให้ด้านซ้ายด้านขวาอยู่ระนาบเดียวกันนะฮะ เราจำฐานวงรีได้ใช่ไหมครับฐานวงรี แสงมาด้านนี้ ดูตรงนี้นะครับ เงาไม่ได้มาจากตรงนี้นะฮะแต่มีเทคนิคคืออ้อมไปข้างหลังเล็กน้อยนะครับมันจะได้รู้สึกว่าเลี้ยวไปข้างหลังได้ แล้วก็ความยาวของเงาเอ๊ะยาวเท่าไหร่ดี ก็ประมาณนี้นะฮะประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มันรู้สึกว่าเงาเนี่ยเป็นสิ่งรบกวนนะครับหลังจากนั้นขอบเป็นยังไงขอบก็เราก็ นำส่วนโค้งนี้มาใช้นะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้อันนี้อันนี้คืออันเดียวกันนะครับ พอเราได้เอาไลน์เงาแล้วเราก็ลบสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออก ตัวเลขจะเก็บไว้หรือว่าจะลบออกก็แล้วแต่นะครับ เอาไว้ทบทวนสำหรับทำวัตถุชิ้นอื่นก็ได้นะฮะอันนี้ไม่หักคะแนนนะครับ เอาละเงาก็เริ่มจากเบอร์2ก่อนเกลี่ยแบบไม่ยกดินสอ เกลี่ย เบอร์2เบอร์3เบอร์4บริเวณที่อยู่ใกล้ฐานวัตถุ เงาที่อยู่ใกล้เราเข้มกว่าเงาที่อยู่ไกลนะครับ แล้วก็แต่งขอบเงาให้คม พอได้ดังนี้แล้วเราก็ลบ เอาไลน์ของเงา ลบเอาไลน์ของเงา อย่าให้เงามีเส้นเอาไลน์นะครับ หรือมีได้เล็กน้อยแต่อย่าชัดมาก ไม่งั้นมันจะกลายเป็นอีกหนึ่งรูปทรง เวลาแรงเงาเสร็จแล้ว อย่างเงี้ยฮะ พยายามอย่าลบนะฮะ ยิ่งลบยิ่งเลอะกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจไปช้าๆ ค่อยๆทำทีละนิดทีละนิด ถ้าพลาดแล้วมันย้อนกลับไม่ได้นะฮะ การลบมันจะยิ่ง สกปรกหนักกว่าเดิม แล้วก็ทำ บรรยากาศด้านหลังหรือว่า background จะเกลี่ยหรือสานเส้นก็แล้วแต่สไตล์แล้วนะครับ background ที่อยู่ใกล้เส้นขอบโต๊ะหรือขอบฟ้าเนี่ยก็จะเข้มกว่าด้านบนนะฮะ ด้านบนเราก็ ไล่น้ำหนักพลิ้วๆขึ้นไป ค่อยๆหายไปในอากาศ อย่าให้ stroke เส้นของบรรยากาศนั้นมารบกวนความน่าสนใจของ วัตถุของเรานะครับ พระเอกของเราคือกระบอกนะฮะ ที่เหลือคือตัวประกอบนะครับ เก็บความเรียบร้อย ใช้กระดาษ บัง แล้วก็ลบงี้ได้นะฮะ แต่อย่าใช้กระดาษขีดเส้น อย่าใช้กระดาษทำเป็นไม้บรรทัดนะฮะ ไม่งั้นมันดูไม่เป็นธรรมชาติ สุดท้ายเราก็มาเก็บความเรียบร้อยทั้งหมดดูว่าเราจะเน้นตรงไหนปล่อยตรงไหนได้อีกนะครับ พอมันมีเงาที่พื้นมีบรรยากาศปุ๊บมันทำให้งานของเราเนี่ยมันดูเทาๆใช่ไหมฮะดังนั้นเราต้องกลับมาเพิ่มน้ำหนักในตัววัตถุนะครับเพื่อให้มันโดดเด่นจาก สิ่งแวดล้อมของมัน หาอะไรรองแล้วก็ จับดินสอห่างๆนะครับแล้วก็แรเงา อย่าทำอย่างนี้นะครับ เราต้องเห็นภาพรวม ของชิ้นงานนะฮะไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เราแรเงาอยู่เนี่ยมันเข้มไปอ่อนไปนะครับ สมมุติว่าเราพอใจแค่นี้ละ เหมือนเราวาดกระบอกสีขาว บนพื้นสีขาว ข้างบนก็พลิ้วนะครับพลิ้ว เรียบร้อยครับ